นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนตัว สูกูยาแล้วสู
ในปีนี้นะฮะ ขอซ้อมไว้สลับนะทีมสิงห์มิวสิกนะครับสลับแชมป์ปีนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่สู้เลยวะ
สุดยอดท่านประธาน นะครับปรบมือนะครับให้แก๊งเนี่ยปอมๆด้วยนะครับเป็นสาวสวยนะครับ
ขอบคุณครับ เจอกันในช่วงต่อไปนะคะ
ครับช่วงต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
ยังไม่หมดเหรอ
อะไร
ไปไปเอาว่ะไปไปแจ็คแจ็ค
นี่พวกมึงนัดกันมาไหมเนี่ย อันนี้คือเขาเป็นสาวสวย
สาวสวยนะครับ
อ่าเขาเขาไม่ใช่สาวประเภทกะหรี่เขาไม่ใช่ไม่ใช่สาวที่ ที่ไม่สวยมากแต่เขามีเขาเขามีอีกหนึ่งอย่างคือของเขา
ครับ อะไรฮะ
อ่าคิดไม่ทัน
นี่นี่ฮะอ่ะเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งก่อนนะครับ
<laughs> ครับครับครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ นะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นวันที่พิเศษอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วยนะไปทำบุญด้วยนะครับไปทำบุญหรือยังเมื่อเช้า
ครับผม ใช่ตรงกับ ตรงกับวันพระใหญ่ด้วย ก็เมื่อเช้าก็ได้ไปไปไปถวายโลงศพ
ครับ
ไปกับพวกกลุ่มนี่แหละ
นะฮะไปกับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ
ถวายโลงศพทำบุญ
ทีมเมื่อกี้นะครับอ่าก็คือหนึ่งในขุนพลของบ้านสิงห์นะครับที่ร่วมเดินทางมากับนุ๊กธนดลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาหลายปีเหมือนกันนะครับที่สู้กัน
น่าจะประมาณสามปี
สามปีได้นะครับมีทั้ง
สามปีกว่า
มีทั้งสุขทุกข์นะครับปนเปกันไปช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เขาทุ่มเทเพื่อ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 นน้องๆงานสำคัญของใครก็แล้วแต่นะครับพวกเขาจะเต็มที่เสมอนะครับ
ครับ
วันนี้ก็อีกเช่นหนึ่งวันนะครับ
ใช่ครับน่ารักมากๆเลยเห็นทุกคนไปนั่งในหัวนั่ง
นะครับวันนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่สิงห์นะครับเนื่องในโอกาสพิเศษอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ ปีนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของธนดลสิริแววนะครับอีกหนึ่งปีเวียนมาครบนะครับ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าปีนะครับเบญจเพสด้วย
ยี่สิบห้าปี เข้าปีเบญจเพสด้วย
แต่ว่าก็ บางคนก็เบญจเพสก็จะเจอเรื่องไม่ดีนะ
ครับ
บางคนเบญจเพสก็จะเจอเรื่องดีๆเลย
ครับผม
ปีนี้ก็เห็นแววแล้วว่าธนดลเนี่ย เป็นเรื่องดีๆแล้วแหละ
โอสาธุครับอาจารย์
นะฮะ ขออำนวยอวยพรนะครับจากพี่ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่า แรงศรัทธาหรือว่า แรงความรักหลายๆอย่างเนี่ยเวลาเขาร่วมอวยพรมาเนี่ย
ครับ
พลังมันจะแรง ซึ่งมองเห็นแล้วว่า เอฟ ซี น้องนุ๊กเนี่ยน้องปายเนี่ยนะครับอวยพรมีแต่เรื่องดีๆเลยนะครับชีวิตก็จะดีขึ้นครับปีนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่
ใช่ใช่ครับ
ยี่สิบห้า ปีนี้แล้วก็เดินทางมาถึงความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งมาถึงตรงนี้ได้รู้สึกยังไง
รู้สึก รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจอันดับแรกเลยคือ แต่ก่อนแต่ก่อนจะไม่ค่อยพูดจะไม่ค่อยพูดถึงความอดทนตัวเองจะไม่ค่อยขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซีก็เลยว่าเอ่อขอบคุณเอ่อขอบคุณตัวเองและขอบคุณความอดทนตัวเองนะที่ทำให้ตัวเองสู้มาถึงตอนนี้ที่ทำให้ขับเคลื่อนขาทั้งสองข้างขับเคลื่อนมือทั้งสองข้าง มาจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณความอดทนของตัวเองด้วยแหละแล้วก็ ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่พี่สิงห์พี่ออน ก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ทำให้มันมันวันวันวันนี้มันมันมาถึงจริงๆไม่เคยคิดเลยครับว่าจะมีวันวันนี้จะมีพี่พี เอฟ ซี มารักเยอะขนาดนี้เคยคิดแค่ว่าเออกูต้องดังนะเพื่อที่จะปลดหนี้ให้กับพ่อกับแม่กูต้องมีนะอะไรประมาณแล้วก็ได้ถึงถึงวันนี้
ผมย้อนกลับไปเมื่อที่จะเคยเจอกับนุ๊กธนดล
ครับ
นะครับในวันแรกๆได้นะครับผมเคยถามว่านุ๊กถ้าวันหนึ่งนี่ถ้ามีชื่อเสียงถ้ามีเงินทองเข้ามาถ้ามีงานเยอะๆจะไหวไหม
ครับ
จะรับไหวไหม
<laughs>
ผมจะจำคำถามวันนั้นได้นะฮะ
ครับอาจารย์
นุ๊กธนดลตอบว่าไหวครับผมตั้งใจผมตั้งใจมาเพื่อจะอยากให้มีผมจะรักษาไว้ให้ดี
สบาย <laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
ผมจะตอบแทนคืนสู่สังคมให้ผมจะจำได้วันนี้เขาเดินมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจนะ
ครับ
ถึงจะเป็นแค่จุดเล็กๆในการสร้างงานหรือว่าเดินทางของน้องๆหลายๆคนมาคนอยู่เบื้องหลังมีความสุขแค่ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้นุ๊กนะครับอ่าอย่าลืมสิ่งที่นำพาเรามาถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆโครงการนะครับโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์ทำบุญของนุ๊กธนดลนะครับ
ครับอาจารย์ ครับ
อ่าเยอะมากเลย
เยอะเยอะมากครับ
นะครับ จำได้ไหมมีอะไรบ้าง
โอ้คงจำไม่หมดหรอกครับ
จำไม่หมดเนาะ
ประมาณน่าจะเกือบเกือบจะห้าสิบโครงการได้นะที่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 ร่วมทำทั้งหมดโอ้โหพลังรักจริงๆครับ
ห้าสิบโครงการ นะครับ
หลายหลายโครงการแต่ว่า <coughs> พี พี เอฟ ซี เขาช่วยกันคือทั่วทั่วประเทศเลยแล้วก็มีมีพี่น้องชาวไทยที่ไปอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศอยู่อยู่เมืองนอกเมืองนาเขาก็มาร่วมทำโปรเจกต์ในบางโปรเจกต์ด้วยเยอะเยอะจริงๆครับเยอะจริง
อืม ครับ อืม ครับเขาเรียกว่าสายบุญนะนะ
ครับครับครับ
ถ้ามองไปจริงๆแล้วกลุ่ม เอฟ ซี แต่ละบ้านเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นหรือมีอะไรช่วยเหลือกันเนี่ยเขาจะร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือกัน
ครับ
เป็นสายบุญของแต่ละสายถ้าทำผ้าป่าเนี่ยก็จะยิ่งใหญ่นะดูเรา
ใช่
จะได้ทำบุญแบบใหญ่
อย่างตอนปีไออย่างอย่างตอนปีก่อนเนี่ยพี่ปีก่อนที่ที่นุกร่วมอ่าที่นุกร่วมบริจาคกับพี่พี เอฟ ซี ที่ทำศาลาการประเรียนอยู่อยู่วัดวัดวัดอยู่บ้าน
ๆอืม
คืออยู่บ้านเขายังยังยังไม่มียังไม่มีงบ
ครับผม
อ่าแล้วช่วงนั้นก็เลยร่วมสมทบทุนครับสองล้านสองล้านกว่า
โอ้นะครับปรบมือด้วยนะครับสาธุบุญนะครับ
ยอดมากช่วงนั้นนะ
ปีนี้เห็นบอกว่ายังไปร่วมสมทบอีกอยู่ใช่ไหม
ปีนี้ปีนี้ก็จะจะร่วมสมทบทุนอีกคือจริงๆนะจริงๆในใจนุกคิดนุกอยากอยากจะตอนนี้ก็สร้างมาได้เยอะมากแล้วแหละแต่นุกอยากจะทำให้มันเสร็จในนามบ้านสิงห์ในนามนุกธนดลในนาม
ครับ
เอฟ ซี นุกธนดลอยากให้แบบเวลาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปเงี้ยเอ้าวัดวัดนี้มีมีชื่อนุกธนดลมีชื่อบ้านสิงห์มีชื่อ เอฟ ซี บ้านสิงห์เงี้ยติดอยู่แล้วมันจะมันจะเป็นบุญมาก
ครับผม
อยากจะให้พี่อ่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนได้บุญด้วยกัน
ครับ
ได้ร่วมบุญไปด้วยกัน
จริงๆแล้วจริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องพิเศษมันเป็นเรื่องที่อิ่มอกอิ่มใจอยู่แล้วแต่ครั้งหนึ่งครั้งนี้เราได้ร่วมกับหลายๆหัวใจซึ่งมารวมอยู่ด้วยคำว่าเป็นคนที่รักนุ๊กธนดลรุ่นด้วยกัน
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
มันจะเป็นอะไรที่น่าจดจำมากนะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือ ร่วมทำบุญ นี่นะฮะตอนนี้ก็ยังร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญได้กับธนดลนะครับหมายเลขที่หน้าจอตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ อ่า
นะฮะอ่าศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์หกแปดศูนย์แปดห้าสองสามหกธนาคารธกสนะฮะ
ธกส อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นธนาคารของแม่หนูเอง
อ๋อนะฮะ
อ่าครับผมแล้วก็
นะครับอ่าชื่อบัญชีจะเป็น
พิรมยาสีริแวว
โอเคนะฮะ
ครับผมเสร็จแล้ววันวันนี้ก็จะรวมแล้วก็จะให้แม่ไปรวมยอดมาให้พี่ๆดูว่ามันเท่าไหร่
นะครับ นะฮะ